ถึงตามคุณเลือกแล้ว
<laughs> ผมเพิ่งพูดว่าวันนี้ไม่เจอเกมไม่เจอเกมตึงเลย วันนี้เจอเกมชิล Aya มาละ อารัมอ่ะพี่อารัมถ้าอยากได้ดาวต้องอารัมอ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาอารัมมาเอาอารัมมากักไว้ก่อนอ่ะ
แล้ว
แพนด้า ผมคิดว่าจะมาเวแบบทาร่าอะไรอย่างนี้ก็เลยรอรอฟอร์เรนไว้ก่อนโอเค murad ต้องมาจัดไปครับขอให้มันเป็นเกมที่ตึงแล้วขอให้พวกเราผ่านมันไปได้นะเว้ยคือผมก็จะหลับเหมือนกันว่าวันนี้มีแต่เกมชิลเจอสกัดเหมือนเดิมครับออกเท้าจริงตอนนี้การซีซีผมว่าเหมาะนะผม MYRMIE ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นคุ้มสามต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอดหนึ่งร้อยบาทและสามนะครับนำ Code ของผม MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปใส่ตอนชำระเงินนะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay แล้วไปลุยกันต่อวัยรุ่นย่ำกระหม่อมนิดนึงเพื่อนตอนเติมเพื่อนๆอย่าลืมใส่ Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่ามาจากเบสเพื่อนเขาจะได้จ้างผมต่อแล้วไปลุยในเกมมันต่อเลยเพื่อน let's go อืมการซีซีเหมาะเลยอ่ะ คือไล่ต่อยผมไม่หยุด
雷の呼吸一の型。雷の呼吸一の型。こっちか。霹靂一閃六連。
เจอสกัดก็อย่างเงี้ยแหละครับ หลบหมัดให้ได้อย่าให้มันเคาะธรรมดาเพราะว่ามันเคาะธรรมดาโคตรแรง พุ่งตีพุ่งตีอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมาก เอรันดอร์ก็มาแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะหน้าสายจริง เฮ้ย เดี๋ยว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  หน้าสายจริงพี่อันนี้ไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวผมตีมังกรเล็กล่อมามันก็ออกมาละเอรันดอร์รอเลยเอรันดอร์รอเลย มันต่อยพื้นเมื่อไหร่ก็เอาเลย อืม หน้าสดแต่ผมว่าหน้าใดนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หน้าใดหน้าใดไม่น่าให้ไม่น่าให้มันได้เคลียร์อ่ะผมว่าหน้าหน้าหน้าใดว่ะ เรียบร้อยไป
ศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โหปล่อยผมเลยพี่มันลงล่างหมดเปิดกรเปิดกร เปิดกรเลยเปิดกรเลยพี่สลิมตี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 
Ally has been defeated.
มันลงมานี่หมดพี่บนมีแค่นั้นตัวเดียว ถ้ามันเราเห็นอย่างเงี้ยเราต้องรีบเปิดกรเลยพี่ถ้าเห็นว่ามันลงมาอย่างเงี้ย
Dragon has been defeated.
สองตัวยังพอไหวมีคิกซี่มาอีกตัวนี่ปล่อยจอย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีกิฟสองตีพุ่งไปสับต่อเลือดก่อน
雷の呼吸一の型。禰豆子ちゃんは
สับเคลียร์
俺が守る。
พุ่งไปหาข้อมูลว่าเขามาทางไหน ตีหนึ่งทีเป็นของแถม
雷の呼吸
สับทักทายให้เขาเก็บเลือด
女の子が泣いてる。
หลบป้อม ตีนก มันอยู่บน
An enemy has been defeated.
สามบนสี่
一の型。
สกัดกลับจริงเหรอ ไม่น่ากลับหรอกกลับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ผมจะปล่อยให้แวนการ์ดมันตี creep เราไม่ได้นะครับ สกัดไปเติมกลาง โอ้โห ฟิตจัดวิ่งทั่วเลย เอาเอรันดอร์ปั๊มสกัดอะดีสุดละ
ถอยก่อน
แล้วบนเราก็ให้อเลเตอร์ไปรับไง เพราะว่าอเลเตอร์มันกัน creep ดี อเลเตอร์ไปรับเล่นบนสามสี่ก็ได้ครับ เราสามมันสี่เล่นเล่นรับสามสี่ก็ไม่ได้แย่นะ
雷の呼吸
กด skill สองหลบครับ
一大事だ。
flicker ออกก่อนนะ แล้วก็พุ่งกลับไปตีหนึ่งทีประมาณนี้ครับ
You have defeated an enemy.
เจอสกัด แนะนำไม่ออกเท้ากัน ซี ซี จะคล่องตัวกว่า ผมดื้อไง ผมอยากมี cooldown สับไวๆ
禰豆子ちゃんは俺が守る。
เดี๋ยวเอาเงาไปเช็คให้ มันมาอีกแล้วไอ้รันดอร์ มันมาอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดูทุกวัน โอ้ขอบคุณมากครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดูทุกวันเผื่อจะเก่ง โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูทุกวันนะ ขอบคุณครับ ลุยลุยลุยมีกำลังใจละ ใครอยากได้รายการร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กด sub เบสมาได้นะครับพี่ ตอนนี้ห้าสิบคนแล้วที่เชื่อใจขอบคุณมาก ลุยต่อ
An enemy has been defeated.
เกือบหลับมันนิดนึงครับ ต้องกล้า trade นิดนึง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สไตล์ผมอยู่นะพี่ กล้าได้กล้าเสีย
ยังไม่พร้อม
雷の呼吸一の一大事だ。女の子が泣いてる。
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
ต่อเลือดไปเรื่อยๆครับ ต่อเลือดไปเรื่อยๆ เขาไม่สู้ก็ตอด เขาไม่สู้ก็ตอด เขาสู้ก็หลบให้ได้แค่นั้นเองนะครับ อย่าให้เขาเล่นกับเราเลือดร้อย โอ้สกัดฟิตจริงว่ะ มันวิ่งทั่ว map เลยว่ะ
雷の呼吸一の型。
เสีย ulti ละ
霹靂一閃。一大事だ。女の子が泣いてる。
An ally has been defeated.
กำลั ง ไปช่วย
ขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะ เพราะว่าได้ตีบ่อยมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
แต่บนเราได้ป้อมเขาแล้วนี่ใช่ไหมผมกำลังมานะ ผมกำลังมาปิดหลังอ่ะ
雷の
อุ้ย มีคิกซี่ดัก
Onslaught.
โห
An ally has been defeated.
อะไรวะน่ะ ตัวคิกซี่ดักพุ่ม
An ally has been defeated.
ว่าจะมาปิดช่วยไม่เห็นคิกซี่ตัวเดียวนอกนั้นมันโผล่หมด สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกมตาแล้วแพนด้าสี่ศูนย์ด้วย
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอรอจับแต่แพนด้าอย่างเดียวอะ
Your tower has been destroyed.
รอจับแต่แพนด้าอย่างเดียว บอกอยากได้เกมตึงนี่ไงเกมตามมาเนี่ย
An ally has been defeated.
ตามสองพันละ
俺が守る。
雷の呼吸。一大事だ。女の子が泣いてる。霹靂一閃。
แพนด้าเงินฉีกจัด
雷の呼吸。一禰豆子ちゃんは俺が守る。
จริงๆบนเราน่ารับไหวนะเว้ยนะไม่น่าแตกนะเสียดายเหมือนกันเมื่อกี้
雷の呼吸
มีเลสเตอร์มีลำ
一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
สี่พันหกแพนด้า
雷の呼吸
รอจับ
一の型。
แพนด้าอย่างเดียวครับเอามาจับตัวที่อาญาขี่หัวนอกนั้นอย่าจับนะเปลืองจัด
雷の呼吸。禰豆子ちゃんは
แพนด้าเลือดไม่เต็มเนี่ยจังหวะเนี้ยถ้ามันแหลมอะไรเงี้ยหาจับได้นะเว้ยเลือดมันไม่เต็มอ่ะ
俺が守る。俺が守る。
An ally has been defeated.
แพนด้า โอ้โหเอามันไม่ลงอีกสวยเออ
Shut down.
เยี่ยม
An ally has been defeated.
อเลเตอร์วางแถบช่วยได้ไหมอย่าเพิ่งไปได้ไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สกัดฟิกแล้ว
女の子が泣いてる。
Your tower has been destroyed.
一の型。雷の呼吸。禰豆子ちゃんは
โอ้เกินไป
俺が守る。
เพื่อน เกินไปจริง ถึกจัง
雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。一一大事だ。
You have defeated an enemy.
ขอคืนขอคืนขอคืนเพื่อนขอคืน คุณทำผมแสบไว้ข้างบนน่ะ
禰豆子ちゃんは
ถอยพี่ล่นเลย
俺が守る。
เดี๋ยวแพนด้ามาพี่ล่นล่นล่นก่อนล่นก่อน
雷の呼吸。一の型。
สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาดูครั้งแรกสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
何か音がしないか？霹靂一閃。
Dragon and Slayer have evolved.
雷の呼吸。一の型。
โจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
霹靂一閃。一大事だ。女の子が泣いてる。
ถอย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
俺が守る。
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
雷の呼吸。一の型。
เทวนาโคตรน่าล้มอ่ะ
雷の呼吸。一大事だ。女の子が泣いてる。雷の呼吸。一の型。
จะฟิกยกผมเหรอ
俺が守る。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
俺が守る。
เราก็รีด damage สุดๆแล้วแต่ damage เรามันก็ไม่พอจริงๆว่ะ เราเล่น murad เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
雷の呼吸。一の型。
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะพี่นะ ช่องผม
怖い怖い怖い。
ปีนี้จะพาคนดูไปสู่พีมให้ได้เยอะที่สุด
雷の呼吸。
วันนี้อยากได้สี่สิบดาวนะที่ผมตั้งเป้าไว้กับคนดูวันนี้อยากอยากได้สี่สิบ
一の型。雷の呼吸。一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
จับตัวที่มันขี่หัวอย่างเดียวนะพี่ไม่สนนะจับตัวที่มันขี่หัวอย่างเดียวขี่ใครจับตัวนั้นอ่ะ เนี่ยเนี่ยเทลโคตรน่าโดนอ่ะพี่มีฟิกจับปะ ไม่มีโอเคยังไม่มี
ยังไม่พร้อม
ผมสับหลังอยู่แต่เราหายไปแล้วอ่ะ
Defeated.
หายสอง
Double kill.
หายสามปะเนี่ยซาลิมอย่าหันกลับไปตีเพื่อนวิ่งยาววิ่งยาว คุณไม่รอดเดี๋ยวแย่นะ มันจะแย่กันหมดอะเดไม่ใช่อะไร
An enemy has been defeated.
ไอ้นี่ flicker คิกซี่คิกซี่ฟิก อุ้ยโดน ฟิก
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
มาดิ
ยังไม่
You have defeated an enemy.
โคตรเดือดเริ่มเดือดละ
skill ultimate เหลือน้อยแล้ว
ถอยนะพี่อเลเตอร์สูงไปพี่ถอยเลยถอยเลยไม่เล่นแล้วพอละ อืมแต่คิกซี่น่าโดนจัด ยาวพี่ยาวยาวยาว เอรันดอร์ไม่เล่นนะพี่ไม่เอานะพี่รอพร้อมรอพร้อม
雷の呼吸一の型。霹靂一閃。
ติดตามตลอดเลยขอบคุณมากครับ murad รูไลเจาะร้อยครับพี่มาเล่นด้วยกันได้นะ
怖い怖い。
ใครอยากเล่นกับเบคเข้ามาให้ทันนะพี่เข้าไม่ทันกด sub ผมได้นะเดี๋ยวให้แอดมินดูแล
雷の呼吸一の型。
มันเอียงขวาหมดจับตัวที่อาญาขี่หัวอย่างเดียว
呼吸一の型。一大事だ。
ต่ำต่ำต่ำเล่นสูงไม่ได้พี่มันมีตัวทำลายไฟเราสูงอย่าอย่าเล่นกลางแมป เราต้องเล่น
Ally has been defeated.
เราต้องเล่นดึงถอยดึงถอยพี่เราอเลเตอร์ยืนอย่างนั้นไม่ได้เว้ย
Ally has been defeated.
ปล่อยเลยปล่อยเลยเอาใหม่คุยกันใหม่คุยกันใหม่คือเราต้องเล่นแบบเล่นเป็นแบบ fight ตรงกับพี่แบบถอยมาจับตัวที่มันแหลมมาก่อนแล้วรีบทีละตัวทีละตัวแบบถ้าเราไปเล่นกลางแบบ fight สู้ไม่ไหวพี่สกัดเข้ามาทำลาย fight หมดอะคิกซี่ฟิกยกพังหมดอะ ปล่อย dark เลยปล่อย dark เลย ตอนนี้ตามสี่พันละ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อาญาดันมาหลุดซะด้วยคำพูดผมนี่มันอาถรรพ์จริงๆ บอกวันนี้มีแต่เกมชิวๆไม่มีเกมตึงเลย มันจัดให้ผมจริง ระบบ
一の型。雷の呼吸一の型。
เสียฟิกไปแล้วด้วยผมสะดุ้งเลยเจอคิกซี่
雷の呼吸一の型。霹靂一閃。
เคลียร์ต่ำมีอเลเตอร์ครับถ้าไม่เสีย dark ไม่เสียอะไรมากอะไหวอยู่
呼吸一の型。
เนี่ยโคตรน่าฟิกจับเลยแพนด้า
雷の一大事だ。
เจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บกันหลายตัวนะใจเย็นมันเจ็บกันหลายตัวอาญาเสีย ulti ด้วยให้แอนดอร์ไปแยกคนคนเดียวได้
Your tower has been destroyed.
ดูล่างไว้พี่อย่าให้เสีย เรากันไหวอยู่แล้วรอสลิมมีของ สลิมเขาก็เก้าหกพันแล้วเนี่ย
禰豆子ちゃんは
หกพันเจ็ดเจ็ดพันแล้ว
俺が守る。
ต้องมีเคียวว่ะ ตอนนี้ไม่มีเคียวน่าอยู่ไม่ไหว
雷の呼吸一の型。
雷の呼吸。一一大事だ。
ปล่อยทุกอย่างไปแล้วพี่เหลือสามป้อมในพอ
女の子が泣いてる。
Your tower has been destroyed.
รอของสลิม
雷の呼吸。一の型。
เล่นใจเย็น
雷の呼吸。
เหมือนเมื่อวานที่เบสพาคนดูพีกอะเล่นแบบนั้นอะที่เล่นแล้วดึงดึงดึงเรื่อยๆอะ
一の型。霹靂禰豆子ちゃんは
รอมันมาแหลมแหลมแถวหน้าบ้านอะ
俺が守る。雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。一大事だ。女の子が泣いてる。
หน้าโซลิเวอร์จริงจริงๆบางเยอะนะ
雷の呼吸。一の型。
จริงๆผมมองว่าเขาเล่น บางหลายตัวนั่นเนี่ย
雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。一の型。霹靂一閃。
อย่าใจเสียใจเสียต่ำไว้ต่ำไว้เอ็นดอร์อย่าเพิ่งพยายามไปรีบยิงรีบเล่นเดี๋ยวโดนฟิกยกไม่คุ้มพี่ให้มันบุกมาให้มันบุกมาเราไม่เป็นฝ่ายไปหามันเว้ยเราจะเล่นก็ต่อเมื่อสิบดาร์กสิบห้าเว้ยเราดึงยาวเราดึงยาว
雷の呼吸。一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。何か音がしないか？
มันอยากขึ้นมันขึ้นมามีอเลเตอร์จับมีอารัมจับอะอารัมจับเฉพาะตัวที่อาญาขี่หัวนะอเลเตอร์ให้อเลเตอร์จับ
雷の呼吸。一の型。一大事だ。
จับตัวอื่นอะเห็นปะอย่าออกไปเบสบอกแล้วเห็นปะ
女の子が泣いてる。
รีบ burst สกัดแล้วถอยเลยก่อนที่มันจะพาเพื่อนมา
禰豆子ちゃんは
ปิดไม่ลงด้วย
俺が守る。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พี่กันบ้านกันเลยผมไม่รอดแล้วเดี๋ยวผมดึงมาให้แล้วกันพี่กันบ้านเลย
女の子が泣いてる。
ว่าเบสบอกแล้วอย่าออกไปเชื่อเบสยังไง
霹靂一閃。
ออกมาแล้วเป็นเรื่องเลย
霹靂一閃。禰豆子ちゃんは
Ultimate.
เดี๋ยวผมดึงเองพี่พี่เล่นกันไปเลยเดี๋ยวผมพยายามถ่วงเวลาไว้พี่กันบ้านสลิมหาของไป
俺が守る。
ไม่ต้องมาช่วยผม
雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。
ไม่มีอะไรต้องกังวลพี่แรงมันแค่นี้ซูพีม
一の型。一大事だ。
อะไรที่ผมพูดมันจะจริงค่อนข้างจะจริงหมดอะพี่แต่มันก็ใจร้อนขึ้นมาพลาดไม่ต้องไปรีบเล่นเลย
女の子が泣いてる。雷の呼吸。
เอรันดอร์จะพี่จะเป็นคนที่เล่นสบายสุดแล้วเว้ยแต่พี่จะได้ตีฟรีเชื่อผมถ้าพี่เลิกใจร้อนโอเคป่ะพี่พี่รออารัมจับรอเลเตอร์จับพี่ตีฟรีเลยตอนเนี้ยตัวจับสองตัว
一の型。
置いていくなよ。
แต่ถ้าพี่ไปเล่นก่อนอะพี่โดนคิกซี่แป๊บเดียว
禰豆子ちゃんは
พี่ก็หายละ
俺が守る。
ให้เอนดอร์เคลียร์ได้นะล่างอ่ะให้เอนดอร์เคลียร์ล่างก็ได้นะแล้วแล้วผมแล้วผมดูหน้า dark ไว้ให้เพราะเอนดอร์มันเคลียร์ไวไง แต่ผมมาหาข้อมูลได้อยู่
俺を一人にしないで、俺を一人に。
ศัตรูหายไปแล้ว
มันเห็นเบสว่ะ เหลือเชื่อคิกซี่มันเห็นว่ะ ผมไม่น่ารอดอ่ะพี่คิกซี่มันเห็นจริง มันรู้อ่ะมันรู้ได้ไงอ่ะ มันเห็นผมตี creep เหรอ
何か音がしないか？
มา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 ดึง creep ล่างไว้ก่อนพี่ถ้ามันยังไม่มาดันก็ไม่ต้องรีบกลับไปเคลียร์เราต้องเล่นห้าคนอ่ะ สลิมตีคนเดียวไม่ไหวอ่ะต้องตีสองคนอ่ะสลิมตีคนเดียวเหนื่อยจริง โอเคได้พุ่มได้พุ่มบีบมา
女の子が泣いてる。
ไม่จับสกัดนะพี่มันเอาสกัดมาให้เราล่อซื้อไว้
雷の呼吸、一の禰豆子ちゃんは
ได้เทลได้เทลเบสได้เทล
俺が守る。
จับได้ไหมแพนด้าสวยเอนดอร์ฟรีได้สองสองแรกหนึ่งนะ
An enemy
คุ้มนะไอ้ไปรับเพื่อนหน่อยดิไปรับอารัมหน่อยดิสงสารว่าทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียววะเฮ้ย มาทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียวอย่างนั้นวะสงสารโอ้ยโดนคิกซี่ยกสอง โอ้หายหมดคิกซี่เก็บสาม
Enemy quad
โอ้ยเพื่อนจริงมันชนะได้อะไฟเนี้ย อารัมยืนอยู่คนเดียวอะผมเอาเทลแล้วอะเมื่อกี้ จริงๆเราสวยกว่าจริงๆเราสวยกว่านะเว้ย ไฟเนี้ยจริงๆเราสวยกว่าแต่แต่เราแพ้เพราะว่าเราเราทิ้งกันอะ เราเล่นต้องเล่นเว้ยอารัมยืนอยู่คนเดียวผมโคตรสงสารเลยยืนอยู่โคตรนานเลยไม่มีใครสนใจเลยเราก็ถอยกันมาหมด เดี๋ยวผมก็เกิดแล้วพี่
ถูกโจมตี
เคลียร์คลิปไปไม่เป็นไรช่างมันผ่านมาละ มันจะอย่าให้มันเดี๋ยวผมต้องสมาธิ
Your tower has been destroyed.
รอรอใจเย็นใจเย็นมันไม่มีตัวตีบ้านมีสกัดตัวเดียวตีได้ ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราเกิดมาห้าคนมันสี่คนนะ พี่รีบไปโซนหน้า dark ไว้ให้ผมหน่อย ทุกคนอ่ะรีบรีบไป dark ให้หมดเลยพี่เคลียร์บนแล้วไป dark ให้หมดเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ขวาเอง
ถูกโจมตี
ยังไงก็ต้องวัดพี่ fight นี้ยังไงก็ต้องวัด
禰豆子ちゃんは俺が守る。
หรือถ้ามันยากพี่อารัมแบบมันชอบเอาอาญาขี่สกัดใช่ไหมพี่ก็ flick จับ carry flick จับ mage แม่งเลยนะผมเดี๋ยวผมสับให้ มันอยากให้เราจับสกัดไงเพราะมันรู้เราเบิร์สกัดไม่ลงเว้ยพี่ก็จับ carry มันเลยเปิด dark เลยพี่เปิด dark เลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย มันยอมละ มันยอมแล้วมันยอมแล้ว รีบเปิดแล้วรีบกลับพร้อมกันเพราะว่ามันอาจมีแพนด้ามาดักนะ ระวังแพนด้าตัวเดียวมันคงร้านเรายากอ่ะพี่เราอยู่กันห้าเข้ามามันก็โดนจับอ่ะ รีบกลับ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  รีบกลับพี่สกัดมันทำร่างมารีบกลับ
Has been defeated.
ผมเสียเคียวแล้วเทลยิงผม
ยังไม่พร้อม
โคตรเวอร์ damage เทลตีผมสองทีเคียวแตก เวอร์ปะคนดูสองทีเคียวแตก แพนด้าเสียเกิดแล้วออกสะท้อนเทลมีเกิด พิกซี่มีแข็งโอเค ส่ง wave ก่อนพี่แล้วค่อยเล่นใจเย็นเราต้องเดินห้าแล้วตอนเนี้ยอารัมจับอเลสเตอร์จับ เรามีสอง carry อ่ะพี่อารัมอารัม save อันนี้ก็ได้นะเว้ยอารัม save เอรันดอร์อเลสเตอร์ save สลิมก็ได้นะเว้ยแบบเล่นแบบนั้นก็ได้เว้ยพี่ ใครจะเข้ามาล้วงสลิมพี่ก็จับใครจะเข้ามาล้วงเอรันดอร์พี่ก็จับแบบแบ่งกันเลยอ่ะใครจะล็อกตัวไหนให้ตัวไหนอ่ะ น่าเล่นนะดูมันยืนดิ
雷の禰豆子ちゃんは
รอรับคลิปบนก่อนพี่ไม่เป็นไร
俺が守る。
เดี๋ยวเราเสียป้อมเยอะอยู่เราเดินห้าไปเลยเผื่อมันเดินหลุดมาตัวหนึ่งจับแล้วเชือดเลยใครก็ได้ผมว่าเป็นสกัดก็ล้มอ่ะตอนเนี้ย
雷の呼吸一の型。霹靂一閃。
สกัดก็สกัดเถอะ มาพี่รวมกลางรวมกลางบีบมากลางต่อบีบมากลางต่อเราแค่เราแค่เดินกรุ๊ปกันไปเคลียร์
霹靂一閃。
creep ไปเฉย
女の子が泣いてる。
อารามรอดปะอารามจับไปแล้วใช่ปะเมื่อกี้ผมโดนแพนด้าซัดปะ
ยังไม่พร้อม
พี่เอ๊ะจับได้นะเว้ยตัวเดียวจับเลยมัน ไหวอยู่แล้วเลทแล้ว
An enemy has been defeated.
อย่าแยกกันนะเว้ยต้องเล่นต้องเล่นห้าต้องเล่นห้าอย่าแยกกัน
雷の呼吸一の型。
เพื่อนเราอยู่กันครบปะ
雷の一大事だ。
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
女の子が泣いてる。
บีบต่อพี่บีบต่อบีบต่อ ผมก็ไม่กลับเนี่ยผมก็เอาพวกพี่นะ
Your team has destroyed a tower. An
แพนด้าเจ็บมากแพนด้าเจ็บมากแพนด้าเจ็บมากกลางต่อพี่ไม่ต้องสนใจกลางต่อปล่อยไป
雷の呼吸一の型。
แพนด้าเจ็บ
Has destroyed a tower.
女の子が泣いてる。
จบให้ได้พี่จบให้ได้
一の型。
ผมเสียเคียวสภาพจัด
雷の呼吸。
อย่าให้ carry เราโดนพออย่าให้ carry เราโดนพอพี่
雷の呼吸
ตีบ้านตีบ้าน
一の型。
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
Destroyed a tower.
เออชนะได้มันยากอะไรวะเพื่อนสวย เป็นไงเอ็นดอร์ใจเย็นนะใจเย็นเราได้ตีฟรีป่ะ เอ็นดอร์แค่ใจเย็นตีฟรีอยู่แล้วตัวจับสองตัว carry มันผมไม่ปล่อยยืนอยู่แล้วผมเอาให้อยู่แล้ว carry มันอะ บอกบ่นอยากได้เกมตึงตึงตึงจริงว่ะตอนนี้ตึงเลยอ่ะ ตึงแบบตามหกพันเลยอ่ะตอนเนี้ย